สวัสดีครับ นี่คือการรีวิวการทำงานและการทดสอบในส่วนของตัวเครื่องช่วยเดินอัตโนมัตินะครับ พร้อมระบบแจ้งเตือนคนล้มอัตโนมัติโดยใช้เซ็นเซอร์วัดความเร่งนะฮะ MPU 6050 ครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno Mega 328P นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการนะครับใส่นะครับอยู่ในกล่องพลาสติก ABS อย่างดีครับนะฮะเหมาะสำหรับการใช้งานจริง นอกจากจะมีตัว Arduino Uno แล้วนะยังมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ MPU 6050 นะฮะซึ่งเป็นบอร์ดเล็กๆ สีน้ำเงินตัวนี้เอาไว้สำหรับในการวัดความเร่ง ทั้งของแกน x แกน y แกน z นะครับเพื่อวัดในส่วนของอาการคนล้มนั่นเองทั้งแกน x y z นะครับเนื่องจากว่าในขณะที่คนจะล้มเนี่ยหรือว่าเกิดการล้มแล้วจะทำให้ค่าความเร่งที่วัดได้เนี่ยผิดปกติ แปลกไปจากเดิมที่เราเก็บค่าไว้เรื่อยๆในขณะที่เครื่องทำงานอยู่นะครับก็จะทำการส่งเสียงแจ้งเตือนมาทางลำโพง buzzer ที่อยู่ทางด้านหน้ากล่องนั่นเองครับนอกจากนั้นยังมีในส่วนของตัว L298N เป็นบอร์ด Drive Motor ขนาดเล็ก2 Channel สีแดงตรงนี้นะฮะเอาไว้สำหรับในการ Drive Motor นะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับของตัว เครื่องช่วยเดินของเรานั่นเองครับ ซึ่งตัวมอเตอร์ของเราก็จะใช้ DC Gear Motor นะฮะเอาไว้สำหรับในการขับเคลื่อนตัว Walker ของเรานะครับ เนื่องจากว่าตัว Walker ตัวนี้เนี่ยนะครับในขณะที่เราใช้งานนะครับแล้วก็นะครับให้ผู้ใช้งานนะครับหรือว่าผู้ที่แบบขาไม่ดีหรือผู้ป่วยเนี่ยนะครับทำการจับพยุงเพื่อให้ตัว Walker ตัวนี้พยุงแต่ Walker ตัวนี้นะมีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถนะครับให้ผู้ใช้งานนั้นนะครับพยุงตัวด้วยและเคลื่อนที่ตาม Walker ไปด้วยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องออกแรงมากไว้สำหรับในการช่วยผู้ฝึกเดินนะครับหรือต้องการหัดเดินนะฮะซึ่งตัวมอเตอร์ที่เราใช้ก็จะเป็น DC Gear Motor นะที่มีแรงบิดสูงครับมีเกียร์อยู่ข้างใน ขนาดอยู่ที่ประมาณ 101 RPM นะครับหรือว่า 101 รอบต่อนาทีครับต่อเข้ากับตัวล้อนะครับ จริงๆล้อสามารถที่จะเปลี่ยนให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่ความสูงของผู้ใช้งานครับ อาจจะเป็นล้อยาง แต่ว่าในที่เราใช้ล้อโอมินะครับ เนื่องจากว่านะครับเหมาะสำหรับนะครับผู้ที่นะทำการฝึกเดินใหม่ๆนั่นเองครับ และสำหรับนับส่วนด้านหลังตรงนี้นะก็จะมีในส่วนของตัวล้อ ที่เป็นแบบล้อเป็นนะครับ สามารถที่จะหมุนรอบได้ แล้วก็ทำการพยุงทางด้านหลังโดยให้ตัวมอเตอร์ทางด้านหน้านั้นนะฮะสำหรับขับเคลื่อนเองครับ นอกจากนั้นนะฮะยังมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับ Infrared Proximity ตัวนี้นะครับที่ทำหน้าที่ในการวัดนะครับอัตราการก้าวเดินครับ ซึ่งในขณะที่มันวัดนะฮะก็จะทำการส่งสัญญาณไปยังตัว controller ของเรา และแสดงผลออกทางด้านหน้าจอ LCD ของเรานี่เองครับ ซึ่งหน้าจอ LCD ของเราก็จะมีทั้งนะครับค่า x นะฮะ y z ตัวนี้จะเป็นค่าความเร่งทั้ง 3 แกนครับ ถ้าเกิดค่า 3 ส่วนตรงนี้นะครับอยู่ๆเกิดพุ่งขึ้นกระทันหันนะก็จะทำการส่งเสียงแจ้งเตือนผ่าน buzzer ซึ่งก็จะมีรูเล็กๆตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่ง buzzer ตรงนี้ก็เป็นเสียงแจ้งเตือนแบบเสียงบีบครับ นอกจากนั้นยังสามารถทำการปรับ speed การเดินได้ตั้งแต่ 1 2 5 10 และก็ 15 เมตร per sec นะครับ นี่ก็จะเป็นความเร็วของตัว walker นั่นเองครับ และส่วนของการ delay นะครับ delay walk ตัวนี้ก็สามารถปรับได้ 1 5 10 นะครับ ไว้สำหรับในการเว้นระยะในการเดินของตัว walker ก็คือเว้นระยะเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงครับนั่นก็คือเดินหยุดเดินหยุดนะสำหรับการนั่นเองครับแล้วก็โหมดการทำงานนะครับก็จะมี stop กับ start นะครับถ้าเกิด start นะครับตัว walker นะฮะก็จะทำงานอยู่นั่นเองครับและส่วน C ตรงนี้ก็จะเป็นค่าที่นับได้จากตัวเซนเซอร์นะครับอินฟราเรดที่อยู่ทางด้านล่างนะครับและสุดท้ายตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวสถานะการทำงานครับสามารถที่จะเลือกได้นะครับถ้าเกิดเรากดสวิตช์ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับก็จะขึ้นเป็น left ก็คือเลี้ยวซ้ายครับ ทางด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็น right ก็คือเลี้ยวขวานั้นสามารถที่จะทำการนะครับบังคับเลี้ยวนะครับในส่วนตัว walker ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตัวนี้ก็ทำการควบคุมผ่านตัว Arduino Uno ของเรานั่นเองครับ ครับและสำหรับการทดสอบนะฮะในที่นี้เราจะเตรียมในส่วนของตัว power supply ขนาด 12 โวลต์เป็นอะแดปเตอร์นะครับกระแสไม่ต่ำกว่า 5 แอมป์นะครับเสียบกับไฟบ้านนะครับแล้วก็เสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ที่อยู่ทางด้านข้างของตัวกล่องเครื่องของเรานะครับส่วน USB ตรงนี้ไว้สำหรับในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ต้องการอัปเดตก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะฮะซึ่งนะครับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เราไม่ได้แถมก็อาจจะใช้กับตัวแบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์ก็ได้ในกรณีที่เราไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊กหรือว่าไม่ต้องการเสียบปลั๊กครับแต่ว่าถ้าเกิดการทดสอบนี้ผมใช้อะแดปเตอร์ในส่วนของตัว 12 โวลต์ก่อนนะครับโดยมีตรงนี้นะครับขั้วของมันนะครับแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบนะครับห้ามสลับกันเด็ดขาดครับทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปิดสวิตช์นะฮะในส่วนของตัวปลั๊กไฟของเรานั่นเองครับ ครับเมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะฮะที่หน้าจอ LCD ของเราเนี่ยนะครับก็จะขึ้นคำว่านะครับ x y z อันนี้เป็นค่าความเร่งนะครับ อันนี้เราตั้งไว้ถ้าเกิดเกิน 120 นะครับสำหรับแกน x ก็จะเกิดเสียงแจ้งเตือน แกน y ก็เช่นเดียวกันครับประมาณ 110 นะครับ ส่วนแกน z ก็จะประมาณ 200 ถ้าเกิดเกินค่ากว่านี้นะครับ ก็จะเกิดเสียงแจ้งเตือน อันนั้นเราสามารถที่จะทำการวัดการล้มได้ทั้งไปข้างหน้าด้านข้าง หรือแม้กระทั่งหงายหลังก็ได้นั่นเองครับ และสำหรับการปรับ speed นะครับ แล้วก็ใช้ปุ่ม นะครับทางด้านขวามือนะครับ สามารถปรับได้ 1 เมตร 5 เมตรนะครับ 10 เมตร 15 เมตร รวมถึง 20 เมตร per sec ซึ่ง 20 เมตรตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเร็วสุดนั่นเองครับ เดี๋ยวผมลองให้มันเร็วสุดเลยแล้วกันนะครับ ส่วนนะครับ delay walk ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับการเคลื่อนที่ครับ ถ้าเกิดเราปรับเป็น 1 ก็คือเดิน 1 วิ หยุด 1 วิครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น 2 นะครับ ก็จะเป็นเดิน 2 วิ แล้วก็หยุด 2 วินะครับ หรือ 3 ก็คือเดิน 3 วิ หยุด 3 วินะครับ ก็ปรับแบบวนได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 5 sec นะครับ ส่วน stop ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มทางด้านซ้ายมือสุดตรงนี้นะครับ กดครั้งหนึ่งเป็น start กดอีกครั้งหนึ่งเป็น stop แบบ toggle นั่นเองครับ ส่วน C ตรงนี้ก็จะเป็นการนับค่าของตัวเซ็นเซอร์การนับก้าวนะครับ ที่ติดอยู่ทางด้านล่างสีเหลืองตรงนี้เป็น proximity infrared ครับ ส่วน forward ตัวนี้นะครับก็คือสถานะเดินหน้าครับ ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มขวามือนะครับ เราลองกดปุ่มขวามือ ก็จะขึ้น right ก็คือเลี้ยวขวานะครับ หรือนะครับปุ่มทางด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าเรากดซ้ายมือก็ขึ้นคำว่า left นะครับ ก็คือเลี้ยวซ้ายเอง ฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะทำการบังคับเลี้ยวได้โดยการกดปุ่มทั้งสองปุ่มที่อยู่ทางด้านข้างครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองนะครับทดสอบเนื่องจากว่าผมถือกล้องไปด้วยกับนะฮะทดสอบตัวนี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้มันเดินดูนะครับเริ่มต้นครับแล้วก็ปรับ speed walk เร็วสุดก็คืออยู่ที่ประมาณ 20 เมตร per sec ครับ delay อยู่ที่ประมาณ1 sec นะครับจาก start จาก stop เป็น start ก็กดปุ่มซ้ายมือครับ เป็น walk เห็นไหมครับ ครับ อันนี้มันเหยียบสายไฟอยู่ข้างหนึ่งครับมันเลยเลี้ยวนะครับ สักครู่ครับ ปรับใหม่เมื่อกี้มันไปสะดุดปลั๊กนะครับ เรียบร้อยครับ walk ครับ นะครับมันก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ แต่จากพื้นเนี่ยผมเป็นพื้นกระเบื้องนะครับมันเลยอาจจะไม่ตรงบ้างนะครับ นะครับ กดปุ่มซ้ายมือนะครับก็จะเป็นการเลี้ยวนะครับ ถ้าเกิดไม่กดนะครับมันก็จะเดินไปเสียงเตือนครับถ้าเกิดเป็นเสียงเตือนสั้นๆเนี่ยไม่เป็นไรนะครับมันก็จะเป็นการสั่นสะเทือนนะครับ ลอง stop ดูครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยอัดคลิปไปด้วยแล้วก็ทำการจับมือหนึ่งฉะนั้นเนี่ยมันเลยเลี้ยวนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้งานจริงๆเราก็ต้องนะครับจับ2มือนะครับเพื่อมาให้มันเลี้ยวนั่นเองก็คือเป็นการสมดุลครับและสำหรับการนะครับทดสอบการล้มอย่างเช่นการล้มไปด้านหลังนะครับเวลาล้มเนี่ยมันก็จะนะครับมีแรงความเร่งที่นะครับเกินค่าที่เราตั้งไว้นะครับอย่างเช่นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเสียงแจ้งเตือนล้มเนี่ยเสียงมันจะยาวกว่าในขณะที่เครื่องเดินครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเครื่องเราเดินเนี่ยครับมันอาจจะมีการสั่นสะเทือนที่เกิดจากพื้นได้นะครับหรือว่านะครับล้มไปหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ล้มไปหน้าก็เสียงแจ้งเตือนครับหรือล้ม ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับแต่ว่าซ้ายมันอาจจะต้องเยอะนิดนึงครับ ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาคนล้มเนี่ยมันก็จะพาตัวเครื่องตัวนี้นะครับล้มไปด้วยฉะนั้นนะครับตัวเซนเซอร์ MPU 6050 ที่อยู่ข้างในมันก็ทำการตรวจจับความเร่งครับนะฮะถ้าเกิดค่าความเร่งกับมันผิดปกตินะก็จะเกิดเสียงแจ้งเตือนออกมาทางนะครับ buzzer อีกทีนึงนั่นเองครับเดี๋ยวลองดูอีกทีครับ หลังจากนี้ผมจับมือเดียวนะครับมันอาจจะเลี้ยวนะครับฉะนั้นเวลาใช้งานจริงมันต้องจับ2มือนะครับลองดูใหม่ครับ เห็นไหมครับมันจะตรงเลย ถ้าเกิดว่าผมไม่จับเห็นไหมครับมันจะตรงเลย ประมาณนี้นะครับ stop ดูนะครับ ทีนี้นะครับการนับการก้าวนะครับในเวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ยนะครับเราก็จะจับ2มือถูกไหมครับซ้ายขวาครับแล้วก็เวลาขาเราเดินเนี่ยมันก็จะไปตัดกับตัวเซ็นเซอร์นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวลองให้มันเดินดูนะครับ นะครับขาของเราก็จะไปชนกับตัวเซ็นเซอร์ถูกไหมครับ เห็นไหมครับ จาก C เป็น0เมื่อกี้นะครับก็จะกลายเป็น C เป็น3นะครับฉะนั้นเนี่ยการนับก้าวเนี่ยก็สำคัญครับเพื่อให้เราสามารถรู้ได้ว่าในเวลานาทีที่กำหนดเนี่ยนะครับเราสามารถก้าวได้กี่ก้าวครับก็สามารถจะเก็บค่าตรงส่วนนี้เนี่ยนะฮะไปทำการทดสอบทดลองหรือว่าทำการปรับปรุงคุณภาพในการช่วยเดินได้อีกทีหนึ่งนั่นเองครับ ลองดูครับ นะครับ1ครับ2ครับ เห็นไหมครับเห็นค่า C ไหมมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับstop ตอน stop มันก็จะเคลียร์เป็น0อันนี้คือความเร็วอยู่ที่ประมาณ15 เมตร per sec ครับผมลองปรับนะครับให้ตัว walk เนี่ย3 sec ดูนะครับ แล้วก็ปรับความเร็วนะฮะให้มันลดลงดูครับ สักประมาณ 10 sec นะครับ10 เมตร per sec ก็ enter ครับลองดู เห็นไหมมันจะช้าลง แล้วก็ เดิน 3 วิ หยุด 3 วิ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะช้าลงเยอะนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช้าลงนะ ถ้าเกิดว่าเราปรับนะครับค่าความเร็ว delay walk นะครับ ปรับได้สูงสุดประมาณ 5 ครับลอง 4 ดูครับ มันก็จะนานขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ นับไป 4 วิเลยครับ ก็จะเดินครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เดินไปนะครับ ครับ ตอนนี้ยัง walk อยู่นะครับประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยสามารถเลือกรูปแบบการเดินได้นะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาได้โดยการกดสวิตช์นะฮะที่อยู่ทางด้านหน้าด้านข้างเครื่องนะครับของตัวจับก็สามารถที่จะทำการนะครับช่วยพยุงหรือว่าช่วยเดินได้นั่นเองครับครับผมนี่คือการทดสอบในส่วนของตัวเครื่องช่วยเดินอัตโนมัตินะฮะควบคุมด้วย Arduino ATmega 328P ร่วมกับจอ LCD ขนาด 20x4 เพื่อแสดงค่าการทำงานพร้อมนะฮะระบบในการแจ้งเตือนล้มนะครับผมขอจบการนำเสนอนะครับรีวิวการใช้งานเครื่องช่วยเดินอัตโนมัติพร้อมระบบแจ้งเตือนคนล้มแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ